หน้าสื่อไงมึง
แกไม่กินหัวเหรอแฟน
กินแต่ว่า
ใครครับใครครับ
เนี้ยถ้ามีแล้วต้องทัก
แฟนแฟน
อ๋อแฟนแฟนเปิดตัว
เลย
ไม่ได้นะถ้ามีเอา
มาแล้ว
ถ้ามีแล้วต้องรีบบอก
แฟนมาจะต้องต้องบอก
ทักไปเลยว่าใช่แฟนเหรอ
ต้องบอกว่าแฟน
แอบไม่ได้แล้วจะ
ถ้าแอบก็
เพราะอายมากแล้วตอนนี้
ยังมีอายอีกเหรอ
เอามาอาย
ยังอายนะมึงอ่ะ
อายที่ไม่มีอะ
อายที่ไม่มี
<laughs>
นี่แหละ อันตรายนะ เพราะว่าไปไหนต้องต้องบอกว่านี่คือแฟนฉันเออเดี๋ยวคนอื่นบอกว่าอ๋อน้องฉันเอาจีบได้
ใช่ไหม แต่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 มันยังอายนะแบบมันยังอายมากเลยจุดมัน <laughs> สีหน้ามึงมึงยังแบบปรับตัวไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้จิ้ม
อีนี่เงียบ
นัดไปไหนละ
ฮะ
กินกิน
ยังไม่เข้าห้องน้ำมั้ยเนี่ย
บอกมันถ้าจะเป็นสิบกิโลเรื่องไงกุ้งเนี่ย
ดูเขามีน้ำ
โอ้ยในตู้ช่องฟรีซมันมีอีกอันนั้นบอก
จริงเหรอ
เออที่บ้านมันนะช่องฟรีซอ่ะ
ช่องฟรีที่บ้าน
ข้าวผัดปู
เข้าไปแล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้าย นิกอายเนี่ยกินเยอะ
ไม่เป็นไรมันกินไปเรื่อยๆเด็กอยุธยาก็อย่างเงี้ยแหละ
อายเนี่ย มด
กุ้งแม่น้ำมันอยู่ด้วยกัน มดกินกุ้งไม่ได้มันขอกุ้งคืน
กินได้สามกิโล
นั่นไง
ว่ามันกินแล้ว
เมื่อกี้ตาลายนึกว่าตรงนี้เป็นโต๊ะสนุก
เออบอกว่าเฮ้ยพวกนี้มันมาทำอะไรกันวะแล้วมันเห็นฉันได้ยังไงวะว่าเออไอ้รถ
<laughs>
อ้าวแกไม่เห็นป้ายไงบอกป้าย
ฉันเห็นแต่ฉันไม่เห็นว่าแก
เอา
อ้าวเหรอ
ตาย
เออมันจะไม่เห็นนะ
ไอ้ที่กลับรถเนี่ยเหรอ
ไม่เห็นแล้วก็เห็นว่าตรงเนี้ยมีคนเหมือนโต๊ะสนุกเห็นคนยืนยืนถือ
อ๋อ อ๋อแบต <laughs> น้ำมันพิเลียน
ถืออะไรนะเออเฮ้ยโต๊ะสนุกเว้ยแล้วมันไปอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ย
ก็เพื่อนๆเป็นอย่างนี้แหละครับบางคนก็เต็มบ้างบางคนก็ไม่เต็มเป็นอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรมาก
ฉันเต็มฉันเต็ม
อากาศล้นๆกัน
อะไรนะ
ฉันเต็ม
เอาเต็มนะมึงอ่ะ
เกิน
อันนี้ก็กินเรื่อยเลยนะมางานแรกก็กินเรื่อยเลย
ใคร
แก
กินที่ไหนนี่ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อไม่กินเลย
แกะให้เพื่อน
เราสองตัวกันเมื่อกี้
โอ
แกะให้
แล้วเราก็
เคเพื่อน
เพื่อน
หยุด ที่ว่าเราเราหิวเกิน
มาถึงซัดเลยใช่ไหม
เออ เร่งเขาอีกอ่ะบอกให้เอาข้าวมาก่อนไง